อบต.ท่างาม เมืองน่าอยู่อันดับหนึ่งของสิงห์บุรี ด้านการศึกษา อบต.ท่างาม เป็นเพียงหนึ่งเดียวขององค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ที่มีการจัดการศึกษาและเปิดให้มีการดำเนินการเรียนการสอนในระดับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสาม
องค์การบริหารส่วนตำบลท่างามนะคะ ได้เปิดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลท่างาม ก็จะเหมือนอบทอื่นๆนะคะ ในเขตพื้นที่ สำหรับพิเศษก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลท่างามเนี่ยได้เปิดในชั้นอนุบาลก็คือเปิดโรงเรียนอนุบาลนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนอนุบาลแห่งแรกของจังหวัดสิงห์บุรีที่อยู่ในสังกัดขององค์การบริหารส่วนตำบล บริหารจัดการการเรียนการสอนให้เทียบเท่ากับโรงเรียนในตัวเมืองจังหวัดเลยค่ะ ก็มีการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีหลักสูตรเสริมนะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรที่พิเศษขึ้นมา เพื่อจูงใจให้เด็กในพื้นที่เนี่ยนะคะ สนใจที่จะเข้ามาเรียนในพื้นที่ตำบล
เพราะการศึกษาของลูกหลานคือสิ่งสำคัญ ทุกหลักสูตร ทุกกระบวนการเรียนรู้ คือการสร้างคนคุณภาพ อบต.ท่างาม จึงมุ่งมั่นที่จะสร้างลูกหลานในพื้นที่ให้มีความรู้ ความสามารถ และเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ สร้างคนให้มีศักยภาพ เพื่อที่จะพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้น่าอยู่
ถ้าสมัครเข้ามาเรียนในโรงเรียนอนุบาลท่างามนะคะ ก็จะฟรีหมดทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะได้ชุดนักเรียน ได้เครื่องเรียน อาหารกลางวัน อาหารเสริมนม มีรถรับส่งนะคะ แล้วยังมีหลักสูตรพิเศษนะคะ เราก็จะมีการเรียนการสอนในเรื่องของเรียนว่ายน้ำฟรีนะคะ มีห้องเรียนดิจิตอลก็เป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์ แล้วตอนนี้เราก็จะมีห้องเรียนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็จะมีการเรียนการสอนในเรื่องของการคัดแยกขยะ การช่วยเหลือตนเองในเบื้องต้นของเด็กๆค่ะ
โรงเรียนอนุบาลท่างามและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลท่างาม มุ่งสร้างเสริมคุณลักษณะทั้งทางกายภาพและคุณภาพ เริ่มต้นจากอาหารกลางวันของเด็กๆ ต้องสามารถเสริมสร้างสุขภาพ พร้อมกำหนดรูปแบบการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อเพิ่มทักษะชีวิตให้เด็กๆ ไปพร้อมกับวิชาการในห้องเรียนค่ะ
ของมีค่าผู้คนเหนื่อยยากลำบากหนักหนา สงสารบรรดาเด็กตาดำดำอาหาร
ปลูกฝังนะคะให้เด็กได้ มีการช่วยเหลือตัวเองในเบื้องต้นได้นะคะ พร้อมทั้งก็คือกิจกรรมเรียนรู้ในห้องเรียนน่ะอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเบสิกธรรมดาที่เด็กอาจจะไม่สนใจ คือเด็กอนุบาลอาจจะมีแบบว่าเหมือนเรียนในห้องเรียนเนี่ยอาจจะใช้สมาธิน้อย เราก็จะให้เด็กอะออกไปเรียนรู้ด้วยตนเองโดยการออกทำกิจกรรมที่เราจัดหลักสูตรเสริมขึ้นมา ถ้าเกิดว่าปลูกพื้นฐานรากฐานตั้งแต่เด็กนะคะ ให้เด็กๆมีการเรียนการสอนที่ดีนะคะ ชุมชนก็จะดีตามไปด้วย ตอนนี้เราก็ปรับการเรียนการสอนทั้งในห้องทั้งนอกห้อง เป็นการเรียนรู้ด้วยตนเอง และการทำกิจกรรมข้างนอกห้องด้วยตนเอง เป็นการเหมือนจูงใจให้เด็กนักเรียนอยากจะมาเรียนเพิ่มขึ้นเหมือนมาทั้งได้เรียนได้เล่น แล้วก็เสริมความรู้และพัฒนาการต่างๆด้วย เด็กๆในพื้นที่ก็สามารถเรียนรู้ถึง วัฒนธรรมวิถีชุมชนในท้องถิ่น ซึ่งทางคุณครูเราจะสอดแทรกเข้าไปในเรื่องการเรียนตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ ห้องเรียนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโครงการโคกหนองนาโมเดลนะคะ อบต.เนี่ยเรียกว่ามีศักยภาพเทียบเท่ากับโรงเรียนในตัวเมืองจังหวัดเลยนะคะ อย่างเช่นอนุบาลท่างามเนี่ยเรามีคุณครู มีสถานที่มีห้องเรียนมีอุปกรณ์ต่างๆที่ครบครัน เรายังมีหลักสูตรที่แปลกใหม่นะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนเป็นยกระดับมาตรฐานอบท.ก็อยากให้ผู้ปกครองหรือทุกท่านเปิดใจนะคะ ให้กับโรงเรียนอบท.ในเขตพื้นที่ของตนเอง